อากาศดี ออกกำลังกาย รับแสงตะวันตก
โอ้ยนั่งเนี่ยครบรอบแล้วตอนนี้
ไม่ไม่ไม่เร็วขนาดนั้น ถึงนี่แล้วกลับ
ห้ากิโล
โอ้แสงสวยดิ
โอ้น้ำขึ้น
น้ำขึ้นเยอะเลย
น้ำขึ้นพร้อมกับผักตบ สวยสวย โอ้กล่องสั่น
ดิดดิด
โอ้สวย เป็นบรรยากาศที่แปลกตา
ตกแล้วนะ
อือ
รับไปแล้ว
รอ
พระอาทิตย์เออ
ไวแท้
แป๊บเดียว
สามสิบ สามสิบนาทีนะครับ
เออ แป๊บเดียวลงไปเลย
ตอนเรามาอยู่นี่ใช่ไหม
เออ คืออย่างเมื่อสุริยนต์
สวย
สุริยนต์ย่ำสนธยานะแสง
เออนี่นะ เป็นพยา โอ้นกกาก็บินมา
ให้ร้องสิ อย่าร้องดิ
สวย สวยสวยเอ้า
โอ้
นกนี่นี่นี่ กินปลา
ใช่ล่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยสองสามตัวเลยนี่ นั่นเดินอยู่นะ กินหอย
ใช่ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ตัวใหญ่เออเห็นแล้ว
นั่นนั่นนั่น
อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อน มาหากินปลา น้ำมันขึ้นละ